สวัสดีค่ะ วันก่อนเราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับยาฮอร์โมนคุมกำเนิดกันไปแล้วนะคะ ว่านอกจากจะมีคุณสมบัติในการป้องกันไม่ให้มีการตั้งครรภ์แล้วนะคะ ก็ยังสามารถแก้ปัญหาไม่ว่าจะทางสูตินรีเวชก็คือปวดท้องประจำเดือนนะคะ หรือในด้านอื่นๆนะคะ ก็คือว่าอย่างเช่นเป็นสิว มีการปวดไมเกรนบ้างอย่างนี้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักว่าการกินยาคุมกำเนิด กินยาคุมอย่างไรให้ถูกต้องนะคะ เพื่อทำให้ได้ประสิทธิภาพเต็มที่ในการคุมกำเนิดนะคะ ส่วนด้านอื่นนั้นก็จะทำให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่ภาวะสมดุลได้ไวขึ้นนั่นเองนะคะ กับหัวข้อที่มีชื่อว่ากินยาคุมกำเนิดถูกต้องป้องกันการตั้งครรภ์ได้ดีที่สุดนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ค่ะ ยาคุมกำเนิดนะคะ ในท้องตลาดที่เราจะมาพูดคุยให้เพื่อนๆได้รับทราบวันนี้นะคะ เราจะขออนุญาตพูดเป็น ยาคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนรวมนะคะ คำว่าฮอร์โมนรวมในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงว่า ทุกๆเม็ดที่เป็นยาฮอร์โมนเนี่ยค่ะ เขาจะมีปริมาณของเอสโตรเจนนะคะ แล้วก็โปรเจสเตอโรนในขนาดเท่ากันทุกเม็ดที่เป็นฮอร์โมนนะคะ เอาตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะคะ อันนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบแปด เม็ดนะคะ ส่วนสองยี่ห้อนี้ จะเป็นแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดนะคะ เรามาพูดกันก่อนเกี่ยวกับ ยี่สิบแปด เม็ดนะคะว่า จากยี่ห้อนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่า มันจะมีอยู่ด้วยกัน สี่แถวเนาะ แถวข้างบนเนี่ยค่ะ แล้วก็ บวกอีก สาม เม็ดของแถวข้างล่างเนี่ยค่ะ จะเห็นว่ามันมีสีเดียวกันเลยใช่ไหมคะ แล้วก็มีอีก สี่ เม็ดนะคะที่มีสีแตกต่างกัน คำว่าฮอร์โมนรวมที่เราบอกเพื่อนๆเมื่อกี้ก็คือ ที่มันสีเหมือนกันเนี่ยค่ะ เขาจะมีปริมาณของเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนเท่ากันทุกเม็ดเลยนะคะ ฉะนั้นการกินฮอร์โมนยาคุมกำเนิดที่เป็นแบบ ยี่สิบแปด เม็ดนะคะ ก็คือว่าเพื่อนๆสามารถกินติดต่อกันแล้วก็เริ่มแผงใหม่ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องหยุดไม่ต้องรอว่าประจำเดือนจะมาเมื่อไหร่นะคะ ค่ะ อันนี้ข้างหลังเขาจะบอกว่ามีหมายเลขหนึ่งนะคะ จนหมาย หมายเลข ยี่สิบแปด นะคะ ก็หมายถึงว่าเราจะเริ่มกินตั้งแต่หมายเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็ ไปตามลูกศรนะคะ จนครบแล้วเราก็เริ่มแผงใหม่ได้เลยนะคะค่ะ ส่วนอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ เป็นแบบ ยี่สิบแปด เม็ดเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นแบบนี้นะคะ จะสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมเมื่อกี้มีเม็ดสีขาวเนี่ยเพียงสี่เม็ดล่ะ แล้วทำไมยี่ห้อนี้มีตั้งเจ็ดเม็ดนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ เทคนิคในการผลิตนะคะ เพื่อเขาจะมาใช้ในกลุ่มสตรีที่แตกต่างกันนะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆจะไปถาม เพื่อนของตัวเองว่าตัวเองตัวเองตัวเองกินยาคุมยี่ห้ออะไรอยู่ เราจะได้กินตาม อันนี้ไม่แนะนำนะคะ แนะนำให้ท่านที่จะมาเริ่มกินยาคุมกำเนิด หรือว่ากินยาคุมกำเนิดมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะ ต้องการที่จะปรับเปลี่ยนการกิน ยาคุมกำเนิดบางอย่างนะคะ เพื่อให้ได้วัตถุประสงค์ตามที่เพื่อนๆต้องการมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นบางคนกินยี่ห้อ A นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นสิวนะ แล้วก็หน้ามันด้วย ก็อยากจะเข้ามาเปลี่ยนยี่ห้อของยาคุมนะคะ ก็เชิญท่านเข้ามาคุยกับเราได้เลยนะคะ เรา ก็จะมียาคุมให้เลือกหลากหลาย ทางนี้ทางนั้นเราก็จะต้องสอบถามเพื่อนๆก่อน เบื้องต้นว่าประจำเดือนเป็นยังไงบ้าง ลักษณะอะไรต่างๆของเพื่อนๆนะคะ ซึ่งมันจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะจ่ายยาคุมตัวไหนให้กับเพื่อนคนไหนเป็นต้นนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะสังเกตว่าสามแถวเนี่ยค่ะ เขาจะมีสีเดียวกันนะคะ ก็หมายถึงว่าสามแถวเนี่ยจะมีฮอร์โมนนะคะ เท่ากันทุกเม็ดเลยนะคะ แล้วก็ ที่เป็นสีขาวเนี่ยค่ะ บางยี่ห้อก็จะเป็นเม็ดแป้งนะคะ บางยี่ห้อก็จะเป็น วิตามินบำรุงนะคะ ทางนี้ทางนั้นก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้เราลืมกินยาคุมได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ ค่ะ การกินนะคะ ข้างหลังเขาจะบอกมีเลขหนึ่งถึงยี่สิบแปดเหมือนกันนะคะ ก็เริ่มกินตั้งแต่หมายเลขหนึ่งนะคะ เวียนไปตามลูกศรจนครบ ยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็เริ่มแผงใหม่ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องรอว่าประจำเดือนจะมาช่วงไหนนะคะ ค่ะ มาต่อกันที่เป็นแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดบ้างนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้นะคะอันนี้เขาจะไม่เป็นแบบเป็นแถวนะคะ ก็คือเขามี ยี่สิบเอ็ด เม็ดเหมือนกันนะคะ ก็จะเห็นว่ามีสีเดียวกันทุกเม็ดเลยนะคะ นั่นก็หมายถึงว่า ยี่สิบเอ็ด เม็ดเนี่ยค่ะ มีฮอร์โมนเท่ากันทุกๆเม็ดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีฮอร์โมนเท่ากันทุกเม็ดเช่นกัน ยี่ห้อนี้นะคะ ข้างหลังเขาจะเขียนเป็น วันนะคะ วันในที่นี้ก็คืออาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อะไรอย่างนี้นะคะ โดยที่เวลาเราเริ่มนะคะ เราก็จะพยายามเริ่มให้ตรงกับวันนะคะ คำว่าวันในที่นี้นะคะ ก็คือสมมุติว่าเราจะเริ่มกินยาฮอร์โมนวันแรกเนี่ยเป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็จะไปหาข้างหลังที่เป็นวันอาทิตย์ก็คือวันนี้ใช่ไหมคะ ก็จะกินวันอาทิตย์แล้วก็เรียงไปตามนี้นะคะ ข้อดีของยาคุมแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเขาจะทำให้เรารู้ได้ว่าเราลืมกินยาไหมในช่วงที่เป็นฮอร์โมนอยู่นะคะ ก็อย่างเช่นวันนี้วันพฤหัสละสมมุตินะ แต่ว่าทำไมเม็ดของวันพุธเนี่ยมันยังมีอยู่ ก็แสดงว่าเพื่อนเพื่อนน่ะลืมกินฮอร์โมนของวันพุธไปนั่นเองนะคะ ส่วนอีกยี่ห้อหนึ่งถึงแม้ว่าเขาไม่เรียงตามแถวนะคะ เขาก็จะกำหนดไว้เหมือนกันนะคะว่าเป็นวันนะคะ ตามนี้เลยก็กินตามวันที่เราบอกไปเมื่อกี้นะคะ ค่ะ การกินยาฮอร์โมนในช่วงแรกๆนะคะ หมายถึงว่า หนึ่งถึงสาม เดือนแรกเนี่ยค่ะ บางท่านนะคะ ก็อาจจะพบอาการไม่พึงประสงค์บ้าง อย่างเช่น มีคลื่นไส้อาเจียนนะคะ มีการปวดหัวนะคะ หรือมีเลือดออกมาไม่แน่นอนนะคะ ประจำเดือนอาจจะยังมาไม่แน่นอนทีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อผ่านไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนแล้วนะคะ ทุกอย่างก็จะปรับเข้ารอบของมันเองนะคะ แต่หากเพื่อนๆกินยาฮอร์โมนไปละ แล้วรู้สึกว่าทนกับผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นไม่ไหวนะคะ ท่านก็เข้ามาคุยกับเราได้เช่นกันนะคะ เพื่อเราจะได้ดูว่าผลข้างเคียงเบื้องต้นที่เพื่อนๆเป็นอยู่เนี่ย เราจะมีวิธีการไหนบ้างที่จะไปลดบรรเทาผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้นะคะ และหากมันเกินที่จะจัดการนะคะ ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนเป็นยาคุมอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆสามารถกินยาคุมได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะ เวลาในการกินนะคะ แนะนำว่าควรจะกินยาคุมให้ตรงเวลากันนะคะ สะดวกเวลาไหนก็เลือกได้เลยค่ะ สมมุติว่าสะดวกเจ็ดโมงเช้านะ ก็กินเจ็ดโมงเช้าทุกวันนะคะ สะดวกตอนเที่ยงวันก็เที่ยงวันทุกวันนะคะ บางคนสะดวกก่อนนอน เราไม่แนะนำคำว่าก่อนนอนสำหรับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าอะไร สมมุติว่าวันนี้ง่วงนอนนอนไว นอนตั้งแต่สองทุ่มอ่ะอีกวันหนึ่งดูละครดูหนังกว่าจะจบไปเที่ยงคืนนะคะ ก็จะทำให้เวลาเลทกันใช่ไหมคะ ไม่ตรงกัน ฉะนั้น ระบุไปเลยค่ะ ว่าจะกินยาคุมตอนกี่โมง และที่สำคัญมีวินัยในการกินยาคุมกำเนิดด้วยนะคะ ค่ะหากเพื่อนๆต้องการข้อมูลเกี่ยวกับการกินยาคุมกำเนิดที่ถูกต้องนะคะ ก็เชิญเข้ามาคุยกับเราได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการค่ะ สรุปนะคะ การกินยาคุมกำเนิดนะคะ ก็มีอยู่สองแบบนะคะ ก็คือเป็นแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ด แล้วก็เป็นแบบ ยี่สิบแปด เม็ดนะคะ ถ้าเป็นแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดเนี่ยค่ะ เขาจะมีข้างหลังเป็นวันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถกินตามวันได้เลยนะคะ เรียงกันจนครบ แล้วก็หยุดเอง เจ็ด วันนะคะ แล้วก็เริ่มแผงใหม่นะคะ ส่วนเป็นแบบ ยี่สิบแปด เม็ดนะคะ ก็กินตามลูกศรนะคะ กินหมดแล้วเริ่มแผงใหม่ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องมีการหยุดนะคะ ซึ่งโดยโดยรวมแล้วนะคะ ก็จะทำให้รอบประจำเดือนของเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบแปด วันนั่นเองนะคะ ค่ะ ข้อมูลที่เราให้ไปนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามย้อนหลังทางเพจเฌอเอมเภสัชและ YouTube เฌอเอมเภสัช Healthy Club สังคมแห่งการมีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดสาระสำคัญจากเราเฌอเอมเภสัชค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ